สวัสดีครับเมื่อนี้ก็มาพบพ้อกันอยู่ที่ อำเภอปักธงชัยนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ หลังจากที่เมื่อวานเราไปติดตั้งกันที่จังหวัดอุดรธานีสามคันนะครับ เมื่อนี้มาติดตั้งกันที่ ปักธงชัยหนึ่งคันนะครับ เป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ นี่ลูกค้าเอาสีส้มนะครับ เสร็จเสร็จเรียบร้อยครับ ยกขึ้นยกลงเช็คระบบน้ำมันนะครับ ก่อนใช้งานนะครับก่อนส่งนะครับก็เช็ค ความพร้อมให้ก่อนนะครับ นี่นะมื้อนี้เขาได้พรีเซนเตอร์ไหมนะครับ นี่ ทักทาย FC หน่อยเร็ว ไม่ได้ โอ้นี่ทดสอบใบดันนะใบดัน นี่ครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติคือเก่านะครับ พี่น้อง อย่าไปดันให้ดันนะ ดันค้างนะครับ ตอนกู้มันก็ได้นะครับ ใส่ได้ปกติคือเก่านะครับนี่บ่ต้องถอดง่ายกระบอกยากนะครับ นี่เป็นชุดแยกระบบนะครับ สวยงามแข็งแรงนะครับ นี่มาอยู่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่น้อยนะครับ ฝนตกฝนเลงนะครับช่วงนี้มันเริ่มเน่ากันนะครับ แบกยากหลายนะครับ สั่งเลยนะยกมันนะครับ นี่ครับ <coughs> ผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาเบิ้งนะครับเออนี่ หรือเบิ้งผลงานทั้งช่อง YouTube นะ อันนี้อยู่บ้านยังครับ บ้าน
บ้านหนองตะแบกครับ
บ้านหนองตะแบก
ครับตำบลสำโรงปักธงชัยครับผม
ตำบลสำโรง อำเภอปักธงชัยนะครับคันแรกของหมู่บ้านวะครับเนี่ย
ครับ ครับ น่าจะเป็นขั้นแรกครับ
<laughs> คันแรกนะครับ
ครับต่อไป
แบกเป็นไดแบกมัน
มา โอ้ เหนื่อยแล้วครับ
<laughs> เหนื่อยหลาย <laughs> นี่ว่าครับคนแบกอีกคนนึงคุณพ่อนะครับโอ้
ครับอืม ครับ พ่อบอกว่าโอ้ย
บ่ไหวแล้ว
เออบ่ไหวแล้วปีเจ็ดสิบแล้วยังให้แบกมันอยู่ อืม
<laughs> นี่นะครับ
อืม
อย่าที่แบกด้วยครับ พี่น้องนี่แนวยกกระมีนะครับ นี่นะครับ ฝนลงกับลำบากโลดนะครับ ฝนตก ครับลงตะแกรง ใส่ขวดน้ำขวดเหล้าขวดเบียร์ได้หมดนะครับ ครับเสร็จจากนี้ก็จะไป ขึ้นของเตรียมตัวไปทางอุบลนะครับกันต่อเลยนะครับ อุบล อำเภอบุญทลิกนะครับ รอบสองนะครับ รอบแรกเดือน เมื่อต้นเดือนนะครับ นี่ครับถ้าติดตามชมเบิ่งนะครับ เด้อ